ความพยายามของนายอับบาสในการสร้างอนาคตใหม่สำหรับปาเลสไตน์เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงมากมายแต่สิ่งนี้คือจุดที่หลายคนอาจไม่ได้พิจารณาอย่างลึกซึ้งประธานาธิบดีปาเลสไตน์ยืนยันว่าตกลงที่จะร่วมมือกับผู้นำระดับโลกรวมถึงประธานาธิบดีทรัมป์ในการดำเนินแผนสันติภาพแบบสองรัฐที่ฝรั่งเศสเสนอไว้ก่อนหน้านี้แผนนี้มุ่งเน้นการปลดปล่อยตัวประกัน สี่สิบแปด คนที่ยังถูกจับโดยกลุ่มฮามาสและหยุดปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาพร้อมกันแล้วก่อตั้งคณะบริหารช่วงเปลี่ยนผ่านที่ประกอบด้วยองค์กรบริหารปาเลสไตน์ป่าของนายอับบาสแต่ไม่รวมฮามาสเพื่อควบคุมพื้นที่นั้นและเปิดทางสู่รัฐปาเลสไตน์ที่มีอธิปไตยปลอดทหารและอิสระอย่างไรก็ตามสหรัฐและอิสราเอลไม่สนับสนุนแผนนี้โดยอิสราเอลเคยออกมาปฏิเสธการให้ป่ามีบทบาทในอนาคตของฉนวนกาซาหลังสงครามจบลง นายอับบาสยังยืนกรานว่าฮามาสไม่ควรมีส่วนในกระบวนการปกครองและเรียกร้องให้กลุ่มนี้ยอมวางอาวุธเขายังขอให้ประเทศที่ยังไม่รับรองสถานะรัฐปาเลสไตน์ดำเนินการตามแผนและขอให้สหประชาชาติให้สถานะสมาชิกเต็มรูปแบบแก่ปาเลสไตน์ไม่ใช่แค่ฐานะผู้สังเกตการนอกเหนือจากนี้เขาตัดสินโทษการทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์โหดร้ายที่น่าสะเทือนใจที่สุดในศตวรรษที่ผ่านมา และปฏิเสธการโจมตีอิสราเอลโดยฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนในอิสราเอลและมีตัวประกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนถูกจับ ในฉนวนกาซาจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยังคงต่อเนื่องมาได้กว่า สอง ปี ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่มากกว่า หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสอง คน ซึ่งมากกว่าครึ่งเป็นผู้หญิงและเด็กทั้งนี้ เนื่องจากอายุ แปดสิบเก้า ปีนายอับบาสไม่สามารถเดินทางไปนิวยอร์กเองได้เพราะถูกสหรัฐยกเลิกวีซ่าเมื่อเดือนสิงหาคมทั้งนี้เขาคาดหวังว่าจะมีการปฏิรูปประเทศภายในหนึ่งปีหลังสงครามสิ้นสุดรวมถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีและรัฐสภาภายใต้หลักการประชาธิปไตยการเสริมสร้าง อำนาจของผู้หญิงและเยาวชนรวมถึงการถ่ายโอนอำนาจอย่างสงบ โดยประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าปาเลสไตน์มีการเลือกตั้งระดับชาติครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งผลปรากฏว่าฮามาสชนะหลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็ขับไล่ฝ่ายฟาตาของนายอับบาสออกจากฉนวนกาซาทำให้ครอบครองอำนาจเดียวในพื้นที่นั้นคุณคิดว่าการปฏิเสธบทบาทของฮามาสในอนาคตของฉนวนกาซาเป็นไปตามหลักธรรมชาติหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน